รู้สึกยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยากรู้แม่บ้าน
ถามเองดิ
เท่าไหร่ฮะ เอาเรื่องจริงเรื่องจริง เท่าไหร่เท่าไหร่
ถามความรู้สึก
ถามเองเนี่ยถามเอง
ไม่ใช่อยากรู้ว่าแม่บ้านเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยสวยไม่สั่งเนี่ย ไอ้ชาติชายกูอิจฉาไม่ตากูร้อยข้างขวาหนึ่งอยู่ แม่บ้านอายุเท่าไหร่แล้วนะ เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
ค่ะเกือบทุกรอบค่ะก็
คืนหนึ่งหาหกเจ็ดเนี่ย
ไม่ใช่
คนนี้สามีใช่ไหมไม่ใช่ลุงนะ
อ๋อคุณพ่อค่ะ ค่ะก็รู้สึกค่ะ อิ่มเอมดีค่ะ มีความอบอุ่นเนาะน่ารักค่ะ ก็ยังหล่อยังหนุ่มกันทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ ความโชคดีของหนูที่ได้อีสานบ่เจ้าใช่ไหมคะ อ๋อค่ะก็จริงๆแล้วก็ค่ะ ก็ดีค่ะ <laughs> ก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์ค่ะ ก็อยู่กันมา
กับคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับขอ รวมถึงผู้กำกับพร้อม พันตำรวจเอกว่ารู้จักน้อยโทได้เลย ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ รู้จักอีสานบ่เจ้านะครับ
นานอยู่ด้วยกัน
เพลง เพลง
เราไปคู่
เอาหนุ่มนะครับ
อร่อย
กล้องเขาอีสานบ่เจ้ากล้องอีสานบ่เจ้า ฮะ อัดคลิป
ตำนา ตำนา ปลูกข้าวทุกมือ
เฮ้ยต้องมีสร้อยต้องมีสร้อย
ขายเกลือเพื่อซื้อข้าว
ดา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 
บ้านคุณพี่อยู่กาฬสินธุ์
ดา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 
อยู่สมุทรสาคร
ที่มาเจอคนงามคนงาม
ใครวะ
เที่ยวดาวกัน
ดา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  เฮ้ยมีสร้อยด้วยมีสร้อย ดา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 
ไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
กล้องมันบอกให้ถ่ายหน่อย กล้องแช่ชายอ่ะ
พูดมากลัว
เดี๋ยวดิแป๊บนึง
ปลูกข้าว รักน้องสาวแก้ม
น้องก็ทำงาน
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
ตัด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 
ขอไปขอพ่อจะว่าจังไร
ดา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 
น้องก็โสดเพียงใจ ถ้าพี่ไปขอน้อง
ไม่เกี่ยวกับระยองเขา
ดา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 
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
แม่งจะโดนเตะไม่รู้เรื่องแล้วน้องกลับไปเตะยังไม่รู้อีกยังไม่รู้ตัวอีก
น้องอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
เนื้อกูแตกเป็นกีบได้นะครับ กูลองบอลเขียน ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณที่ร่วมกันอีสานพระเจ้านะครับ ขอบคุณครับ